สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับจากช่อง yos the key นะผมอาจารย์ประโยชน์ วันนี้ก็มาทำนายชีวิตด้วยวันเกิด ของผู้ที่เกิดวันที่2ตรงกับวันศุกร์ นะครับ ผู้ที่เกิดวันที่2ตรงกับวันศุกร์เนี่ยนะครับ มีนิสัยน่ารักสันโดษ มีความใฝ่ฝัน แล้วก็มุ่งมั่น ที่จะทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริง นะฮะ สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวให้ก้าวหน้า ไปในที่สุด นะ แต่ก็ มีสิ่งหนึ่ง ที่จะทำให้ชีวิตไม่ประสบความสำเร็จก็คือ ใจโลเลนะครับไม่ค่อยมีความเชื่อมั่นในตัวเองเท่าไหร่นัก นะครับ เป็นคนที่ไม่ค่อยมีแผนการในชีวิต สักเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยทะเยอทะยาน นะ ไม่ คือพูดง่ายๆว่า ใครจะทำอะไรก็ทำไปนะครับฉันจะอยู่ของฉันอย่างนี้นะ ชอบใช้ชีวิตแบบสงบสุขนะ ยึดหลักการทำงานวันนี้ให้ดีที่สุด นะครับแล้วจะได้ดีในวันหน้าเอง นะครับชอบทำบุญสุนทานนะ รู้จักเก็บออมบ้างนิดเล็กน้อยนะ เวลาโกรธเนี่ย คนประเภทนี้ก็จะโกรธ ปากร้ายใจดีนะครับเวลาโมโหร้ายมากแต่ว่าแป๊บเดียวก็หายนะไม่ค่อยมีเล่ห์เหลี่ยมกับใครครับเป็นคนรักเพื่อนรักฝูงมีน้ำใจมีเมตตากรุณา นะ จึงไม่มีศัตรู นะครับ เป็นคนที่ชอบแต่งตัว นะแต่งตัวเก่ง นะครับ ให้ดูดีรักสวยรักงามแต่ไม่ชอบฟุ่มเฟ้อเห่อตามเพื่อน หรือว่าตามแฟชั่นเท่าไหร่นักนะครับ คือ แต่งตัว เขาเรียกว่าอะไรแต่งตัวที่ทันสมัยก็จริงแต่ว่าไม่ได้เสียเงินเสียทองอะไรนะครับ ใครก็แห่ แฟชั่นยังไงก็เรื่องของเขาแต่ตัวเองจะทำของตัวเองอย่างนี้แต่ก็ดูดีนะ เพราะ คนวันศุกร์เนี่ย จะเป็นคนที่ ทำอะไรก็ดูดีนะครับด้านแต่งตัวแล้วก็เอาใจนะเก่ง นะครับ เป็นคนที่พูดจาไม่ค่อยหวานนักนะแต่ก็น่าฟัง นะครับ ระวังในเรื่อง ใจอ่อนใจดีของตัวเองนะจะพาสูญเสียเงิน นะหรือเสียใจ ไม่ควรไว้ใจใครง่ายๆนะครับ คนที่เกิดวันที่2วันศุกร์เนี่ยนะในเรื่องสุขภาพก่อนนะสุขภาพ ร่างกายก็จะเป็นคนที่ เป็นภูมิแพ้แพ้อากาศ นะครับโรคทางเดินอาหารโรคกระเพาะวัณโรค หรือโรคต่อมน้ำเหลืองนะให้ระวังนะครับ จะต้องทำจิตใจแจ่มใส ร่าเริงนะอย่าไปคิดมาก ซึ่งถ้าคิดมากมันจะส่งผลให้กับร่างกายนะให้เจ็บป่วยได้ อุบัติเหตุไม่มีถ้ามีก็น้อยมากนะครับบริวารไม่มี นะฮะ ถ้ามีก็จะทำให้เกิดปัญหาเดือดร้อนเสียเงินเสียทองอยู่เสมอนะครับ คู่ครอง คนที่เกิดวันนี้สำคัญมากเลยเรื่องคู่ครองครับ อายุ 30 ถึง 35 ปีเนี่ยจะเป็นช่วงที่เปลี่ยนแปลง ครั้งใหญ่ในชีวิต นะครับ บางคู่นะเจอคู่ที่ดีก็จะดีมากๆเลย แต่ บางคู่เจอที่ไม่ดีเนี่ยนะจะต้องทนอยู่ไป นะเพราะลูก วัยกลางคนจะต้องแยกกันอยู่เลยก็จะถึงกับไม่ถึงกับหย่านะแต่แยกกันอยู่นะครับ เป็นคนอาภัพ คู่เลยก็ว่าได้นะครับควรใช้เวลาดูใจคู่ครองให้มากๆนะฮะ คำว่าเสียใจจะได้ไม่เกิดนะครับ นะแต่ว่าบั้นปลายชีวิตอาจจะเจอคนที่ดีกว่า ก็เลือกเอานะครับ เป็นคนธาตุน้ำนะฮะสีที่ถูกโฉลกก็เป็นสีขาว ครีมเขียวอ่อนฟ้าอ่อนนะฮะ จะดูเด่นนะครับ เครื่องประดับ พลอยสีขาวไข่มุกเพชรนะเสริมเมตตา เลข ตัวเลขที่สัมพันธ์กับดวงก็เลข11 20และ29นะครับ ก็สรุปนะครับคนที่เกิดวันที่2ตรงกับวันศุกร์ผมสรุป ให้ดังนี้นะครับก็จบไปนะขอบคุณผู้ที่ติดตาม นะฮะ ช่องยศ the key นะครับแล้วก็ โดยอาจารย์ประโยชน์เนี่ยก็จะ คุยให้ฟังต่อๆมาอยู่เรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเกิดวันอะไรก็เช็คดูกันนะฮะเช็คดูกันเอาว่า ตรงหรือเปล่าหรืออันไหนที่ผมคิดว่าผมแนะนำได้ก็จะแนะนำไว้นะครับแล้วก็ไปแก้ไขว่าตัวเองมีความบกพร่องอะไรนะครับขอบคุณครับที่ติดตามช่องยศ the key โดยอาจารย์ประโยชน์ขอบคุณเป็นอย่างสูงสวัสดีครับ